โครงการโปรเจกต์นะครับหรือว่าเกี่ยวกับงานประมูลที่เราจะทำการบันทึกเก็บไว้เป็น Record นะครับแล้วก็ นำไปเชื่อมโยงกับรายได้และ รายจ่ายนะครับ เมนูจะอยู่ที่เอกสารขายนะครับแล้วก็โครงการงานประมูลหรือ Project Auction นะครับ จะอยู่ที่นี่นะครับ เริ่มต้นในการสร้างนะครับก็กดที่สร้างโครงการ นะครับตรงนี้ก็จะเป็น รายละเอียดต่างๆนะครับซึ่งฟอร์มตรงนี้ก็เอามาจาก ที่ได้ประชุมกันคราวก่อนนะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมี6หัวข้อ นะครับแล้วก็จะมีไตเติลอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราลองมาดู นะฮะก็คือ ชื่อนะครับตรงนี้เราก็ใส่ไปตารางแสดงงบประมาณก็คือช่อง นี้นะครับรายละเอียด ชื่อโครงการหรือโปรเจกต์นะครับมันก็จะตามลงมาก็คือตามนี้เลยนะครับ1 2 3 4 5 6 6หัวข้อนะครับ นะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละโปรเจกต์นะครับก็ใส่รายละเอียดไป นะฮะ แล้วก็หัวเอกสารนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคอลัมน์นี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มรายการ นะครับ ตรงนี้ก็คือรายการหลัก มีรายละเอียดอะไร ที่เราจะ นำเสนอหรือประมูลนะครับปริมาณความแตกต่างกันก็คือตรงนี้จะมีค่าพัสดุ นะครับหรือแล้วก็ค่าแรงค่าบริการนะครับตรงนี้ช่องนี้รู้สึกว่าจะเป็นของกรมเจ้าท่าอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นกองทัพเรือเนี่ยหรืออันอื่นเนี่ยอาจจะมีแค่ ใส่เฉพาะช่องค่าพัสดุตรงนี้นะครับ ในรายการหลักนะครับเราก็ใส่ปริมาณงานไปนะครับก็คล้ายๆกับตัวนี้นะครับแต่อันนี้จะเป็นของกรมเจ้าท่าก็จะมีเรื่องของ ค่าแรงมาด้วยนะครับ ถ้าเป็นหน่วยงานอื่นที่ไม่มีค่าแรงเราก็ไม่ต้องใส่นะครับหน่วยเป็น อะไรก็แล้วแต่ตัวนี้เป็น free form นะครับพิมพ์เอาเองไม่ดึงจาก ระบบนะฮะเนื่องจากว่าคิดว่ามันน่าจะ หลากหลาย ทำเป็น free form น่าจะดีกว่านะครับ1งานนะครับสมมุติ 100,000 นะครับมีค่าแรงงานไหมถ้าเป็นของกรมเจ้าท่าอาจจะมีค่าแรงงานแต่ถ้าไม่มีนะครับเราก็ เว้นไว้นะครับแค่นี้ นะครับ รายการหลักที่2 นี่เป็นรายการหลักที่ 1 รายการหลักที่ 2 แต่ว่ารายการหลักที่2เนี่ยมี detail นะครับก็คือรายละเอียดย่อยนะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายการย่อย รายการย่อยของที่2นะครับ นะครับปริมาณนะครับสมมุติ3 2 1 ชุด หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ค่าพัสดุ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเมื่อเราใส่รายละเอียดเรียบร้อยแล้วก็ทำการบันทึก ก็คือเสร็จเรียบร้อยอันนี้ของกองทัพเรือนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฟอร์มนะครับที่ประชุมวันก่อนก็จะมีฟอร์มหลายตัวนะครับตอนนี้ที่ทำไว้ก็จะมี4ตัวนะครับกรมเจ้าท่ากองทัพเรือกรมประมง การท่าเรือแล้วก็ทั่วไปนะครับเผื่อว่ามีนอกเหนือจากนี้นะครับ แบบฟอร์มจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับที่แตกต่างเยอะจะเป็นกรมเจ้าท่านะครับที่จะมีค่าแรงและค่าบริการนะครับ เดี๋ยวลองดูการพิมพ์นะครับระบบก็จะไปดึงฟอร์มของกองทัพเรือมาที่เรากำหนดไว้นะครับรายละเอียดต่างๆ ก็จะมี2ใบ1ก็คือใบปะหน้าก็คือใบโครงการตัวนี้นะครับแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะ convert เป็นอักษรไทยไว้ให้แล้วด้วยนะครับ โดยรวมนะครับในการออก บันทึกนะครับ ระบบโปรเจกต์ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเวลาเราพิมพ์เนี่ยก็จะออกมา2ใบนะครับก็คือใบปะหน้า1ใบ ใบปะหน้า1ใบ แล้วก็ใบที่แสดง ตาราง ค่าใช้จ่ายนะครับ ระบบก็จะขึ้นมานะครับก็คืออันนี้เป็นของกองทัพเรือนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขนะครับกรณีที่ต้องการเพิ่มแก้ไขอะไรต่างๆนะครับ สำหรับ สถานะนะครับหลังจากที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยสถานะ จะเป็นการรอตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทำการอัปเดตสถานะด้วยนะครับว่าได้ทำการตรวจสอบแล้ว นะครับสถานะก็จะขึ้นเป็นตรวจสอบแล้วนะครับตรงนี้ยังไม่ลิงก์ไปที่ไหนนะครับจนกว่าโปรเจกต์จะผ่านนะครับ หลังจากที่ตรวจสอบแล้วนะครับก็อัปเดตต่อนะครับว่าได้ส่งประกวดราคาแล้วหรือยังนะครับโอเคก็อัปเดตไปนะครับตอนนี้ก็คือส่ง ประกวดราคาเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ก็มารอดูผลนะครับว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ถ้าทำผิดก็สามารถคืนสถานะตรงนี้ได้นะครับเป็นรอตรวจสอบเหมือนเดิม นะครับ กรณีผ่านนะครับก็จะจบนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านก็จบเหมือนกันนะครับก็คือถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็ จะไม่ลิงก์ไปที่ส่วนของ การทำจอง หรือว่าในส่วนของ PR PO AP นะครับก็จะไม่ลิงก์ไปนะครับ สมมุติว่าผ่านแล้วนะครับ2โครงการนี้ ตอนนี้มี 2 โครงการที่ผ่านแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าระบบลิงก์ไปที่ไหนบ้าง เชื่อมโยงไปอันดับแรกเลยก็จะเป็น ส่วนของ PR นะครับ ส่วนของ PR เนี่ยตรงนี้ก็จะมีชื่อนะครับที่ผ่านแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนทำ PR เนี่ยก็สามารถที่จะเลือกโครงการได้นะครับ แต่ถ้าเป็น PR อื่นทั่วไปเนี่ยที่ไม่ใช่โครงการเนี่ยเราก็ไม่ต้องเลือกนะครับ แล้วทำการบันทึกข้อมูลไปนะครับ เมื่อเลือกโครงการแล้วเนี่ยระบบจะทำการเชื่อมโยงเอาไว้นะครับ รอที่จะ ออก report ในแต่ละโปรเจกต์ว่าในแต่ละโปรเจกต์นั้นมีการ จัดซื้อนะครับ PRPO หรือว่า รายได้ที่เข้ามาเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาดูเป็นโปรเจกต์ไปนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องรอให้มีข้อมูลเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะเขียน report ตัวนี้ เพิ่มเข้ามาภายหลังนะครับ ตรงนี้เราก็เลือกโปรเจกต์ไปนะฮะ สมมตินะครับ ในส่วนของ PO ก็เช่นกันนะครับ <coughs> ในส่วนของ PO นะครับ ตรงนี้ก็จะมีชื่อโครงการเชื่อมโยงด้วยเหมือนกันนะครับ ที่เราบันทึกไว้นะครับว่าการ PO เนี่ย PO เพื่อ โปรเจกต์ไหนนะครับ ตอนสร้างใหม่นะครับ ก็จะมีโปรเจกต์ขึ้นมาให้นะครับ ว่าให้เราเลือกโปรเจกต์ เพราะฉะนั้นโปรเจกต์ที่ไม่ผ่านเนี่ยระบบจะไม่ดึงมาให้นะครับ จะดึงเฉพาะที่ผ่านแล้วเท่านั้นนะครับ อันนี้ PR PO นะครับ ที่เชื่อมโยงต่อไปก็คือ AP นะครับ ในการตั้งจ่ายนะครับ ในการบันทึกเอกสารจ่าย ตรงนี้ก็จะมีโครงการขึ้นมาให้นะครับ ก่อนหน้านี้ผม test เอาไว้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันก็ถ้ายังไม่ได้ผูกโครงการเนี่ยหรือว่าเป็น ค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ไม่ต้องเลือกโครงการนะครับ แต่ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับโครงการนะครับ เราก็สามารถเลือกโครงการ นะครับ เพื่อที่จะไปทำจ่ายต่อไป เพราะนั้นระบบก็จะ ลิงก์ ID ของโปรเจกต์เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือในกรณีที่เราทำจ่ายปุ๊บระบบก็จะรู้แล้วว่า จ่ายไปในโปรเจกต์ไหนนะครับ สามส่วนที่เชื่อมโยงนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เชื่อมโยงไปก็คือในส่วนของ Dockyard Management นะครับ ตั้งแต่การทำจองนะครับ เมื่อทำจองแล้วเนี่ยจะมีโปรเจกต์เพิ่มขึ้นมา 1 ช่องตรงนี้นะครับ ให้เลือกโปรเจกต์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นการขึ้นคานของหรือว่าการนำเรือเข้ามาซ่อมเนี่ยเป็นของโปรเจกต์นะครับ ก็ให้เลือกโปรเจกต์ ที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวลองดูส่วนที่เป็น edit ตรงนี้นะครับเราก็สามารถเลือกนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกข้อมูล ตรงนี้ก็จะถูกบันทึกไว้นะครับ เพราะฉะนั้นรายได้ที่เกิดขึ้นกับเรือลำนี้นะครับ ก็จะ มี ID ของโปรเจกต์เนี่ย relate กับค่าใช้จ่ายนะครับ ก็สามารถที่จะ compare ระหว่างรายได้กับค่าใช้จ่ายได้ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวมาดู ฟอร์มอีกอันหนึ่ง อันนี้เป็นของ กรมเจ้าท่านะครับ สังเกตว่ากรมเจ้าท่าจะเป็นแนวนอนนะฮะ เนื่องจากว่าเขาจะมีคอลัมน์ในส่วนของค่าแรงด้วย นะครับ ก็จะมีรายละเอียดโชว์นะครับ แต่ละฟอร์มก็จะมีความแตกต่างกัน นะครับ อันนี้ก็จะเขียนขึ้นมาเฉพาะของหน่วยงานนั้นๆเลยนะครับ แต่ว่าบางหน่วยงานก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ อย่าง กองทัพเรือกรมประมงการท่าเรือต่างกันที่ wording นิดๆหน่อยๆนะครับผม แต่โครงสร้างแล้วเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นแนว portrait นะครับ แล้วก็ไม่มีเรื่องของตัวที่เป็นแรงงานนะครับ ยังไงตรงนี้ลองทดสอบใช้งานดูนะครับว่า ในส่วนของ report นะครับในการที่เราจะ print ออกไปไซน์ นะครับว่าเรียบร้อยหรือว่ายังต้องการเพิ่มเติมอะไรหรือไม่นะครับถ้ามีก็ให้รีบแจ้งเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่า กำลังจะปิดโปรเจกต์แล้วนะครับ โอเค โดยรวมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับ งานระบบ โปรเจกต์นะครับ